ความสนใจทางการเมืองหรือว่าสนใจการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ของแต่ละคนแต่ละกลุ่มการเมืองอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ กลุ่มบางกลุ่มเช่นกลุ่มส้มหรือว่าพรรคประชาชนก็อาจจะสนใจตามภาพที่หนึ่งนี้ที่สสรังสิมันต์โรมอธิบายไว้ว่าจุดเริ่มต้นของชั้นสิบสี่มันคือดิวปีศาจเพื่อแลกพ่อกลับบ้านโดยมีไอ้โม่งสองตัวเล่นแร่แปรกฎหมายให้นายใหญ่ ยื่นอภัยโทษเป็นกรณีพิเศษลดแลกแจกแถมให้บิดานายกออกจากเรือนจำอันนี้ก็เป็นเป้าหมายหรือว่าเป็นมุมมองของ คนพรรคประชาชนครับที่สนใจเรื่องนี้สนใจเรื่องชั้นสิบสี่ สนใจเรื่องดิวปีศาจ ซึ่งมีจริงหรือว่าสร้างวาทกรรมขึ้นมานั้นก็อีกเรื่องหนึ่งครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องไอ้โม่งสองตัวก็ไม่รู้ว่าโม่งตัวไหนบ้างที่เล่นแร่แปรธาตุให้นายใหญ่ มีการยื่นกรณีอภัยโทษเป็นกรณีพิเศษและมีการลดแลกแจกแถมด้วยตรงนี้อันนี้คือความสนใจของกลุ่มการเมือง ที่เรียกว่ากลุ่มส้มหรือว่าพรรคประชาชนครับซึ่งหลายคนก็บอกว่าเป็นสลิมแปลงพันธุ์มากลายพันธุ์มา จากสลิมเฟสหนึ่งมาเป็นสลิมเฟสสองนั่นแหละครับ อันนี้คือความสนใจทางการเมืองของกลุ่มนั้นแต่สำหรับผมหรือว่าใครบางคนนะครับ อาจจะไม่รวมถึงคนเสื้อแดงก็ได้ ผมไม่ได้สนใจเรื่องจุดเริ่มต้นของชั้นสิบสี่ครับไม่ได้สนใจเรื่องดิวปีศาจแต่สนใจที่ว่าอดีตนายกทักษิณชินวัตรนั้น ถูกกล่าวหา มีความผิดจริงหรือไม่ความผิดที่อดีตนายกทักษิณได้รับเกิดขึ้นหลังจากคณะรัฐประหารยึดอำนาจแล้วก็ ตั้งกฎหมายหรือว่าตั้งทีมงานขึ้นมาเอาผิดอดีตนายกทักษิณชินวัตรมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่กลุ่มคนที่เข้ามาทีหลังหรือว่ามายึดอำนาจก็จะต้องโยนความผิดหรือว่าหาความผิดให้กับผู้ที่ถูกยึดอำนาจครับ ผมสนใจประเด็นนี้มากกว่าว่า ความผิดที่อดีตนายกทักษิณ ได้รับหรือว่าถูกกล่าวหานั้นเป็นความผิดที่แท้จริงหรือไม่ เป็นความผิดที่ถูกสร้างขึ้นจากคณะรัฐประหาร กลุ่มการเมืองที่เข้ามาสู่การเมืองโดย แนวทางที่ไม่ชอบในระบอบประชาธิปไตยหรือไม่แล้วความผิดที่ถูกกล่าวหา เรื่องทุจริตเรื่องคอร์รัปชันอะไรต่างๆแม้กระทั่ง วาทกรรมเรื่องระบอบทักษิณนั้นมันเป็น ระบอบหรือว่ามันเป็น แนวทางของประชาธิปไตยในประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยหรือไม่ ดังนั้นการที่จะบอกว่ามีการเล่นแร่แปรธาตุนั้นให้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องปลายเหตุแล้วครับ เมื่อคนคนหนึ่งถูกกล่าวหา ในข้อกล่าวหาที่ ประเทศหรือว่าสังคมทั่วไปไม่ยอมรับ มันก็เป็นความชอบธรรมที่จะทำให้ความชอบธรรมที่เคย ไม่ได้รับการยอมรับนั้นได้รับการยอมรับ การที่ในสมัยหนึ่ง ความวิปริตผิดเพี้ยนของกฎหมายมันถูกรังสรรค์หรือว่าถูกสร้างขึ้นจากกลุ่มบุคคลที่เข้ามายึดอำนาจเขา แต่เมื่อ เขาผ่านการ เลือกตั้งมาจากประชาชนหรือว่าประชาชนเห็นชอบให้เขาเข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้ เขาก็น่าจะมีความชอบธรรมในการที่จะทำสิ่งที่มันไม่ชอบธรรมในอดีต ให้หมดไป หรือว่าถ้าพูดง่ายๆก็คือก็ทำกฎหมายที่ คณะ ที่เข้ามาโดยไม่ถูกกฎหมายนั่นแหละทำให้กฎหมายเหล่านั้นมันหมดสภาพไปหรือว่ามันไม่มีผลในทางกฎหมาย อันนี้มองในมุมมองของคนที่มองต่างจากกลุ่ม ประชาชน กลุ่มพรรคประชาชน กลุ่มด้อมส้มทั้งหลายครับ หรือว่ากลุ่มสลิมเฟสสองทั้งหลาย ซึ่งอาจจะมีความเห็นทางการเมืองที่แตกต่างจากกลุ่มที่ว่านี้ครับ ใครเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยในลักษณะเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดของผมหรือว่าแนวคิดของรังสิมันต์โรมก็เป็นเสรีภาพส่วนบุคคลก็แล้วกันนะครับ พูดง่ายๆก็คือรังสิมันต์โรมเขามีสิทธิ์ที่จะสงสัยหรือว่าสร้างวาทกรรมเรื่องจุดเริ่มต้นของแก๊งสิบสี่เรื่องดีลปีศาจ เรื่องการเล่นแร่แปรธาตุแปรกฎหมาย ผมก็มีสิทธิ์ที่จะมองในมุมที่ต่างจากเขาก็คือ อดีตนายกทักษิณชินวัตรมีความผิดจริงหรือไม่ แล้วความผิดที่ได้รับนั้นเป็นความผิดที่ถูกต้องชอบธรรมหรือไม่ นั่นแหละครับ ต่างคนต่างเล่น ต่างคนต่างเชื่อ ก็สวนทางกันไปกันมาไม่ต้องกระทบกระทั่งกันครับ สวัสดีครับ